ค่ะกับสวัสดีพี่น้องป้องไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดจากเซียนเงียบเนาะค่ะไปฝากพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาเข้าไปหาเซียนเงียบพร้อมๆกันเลยค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาตามแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนเงียบอีกคือเก่าละค่ะ มื้อนี้พ่อเซียนเงียบสีฟันสีเน้นให้ตัวใดเลขดับเลขวิ่งตัวใดค่ะ
อืม เลขออก เก้าเจ็ดเก้าหันเนาะ เก้าเจ็ด วันนี้ก็
ค่ะ
เอาบนวิ่งแปดแล้วเนาะบัดนี้
บนวิ่ง8นั่นบ่คะ
วิ่งแปด
บนวิ่ง8
วิ่งแปด
บนวิ่ง8ล่างวิ่งอย่างพอ
วิ่งหนึ่งล่องเจ็ด
ล่างวิ่ง1รอง7
ล่องเจ็ด
เน้นไปที่1เนาะพอเนาะ
เล่นหนึ่ง
ส่วนบนวิ่ง8นี่ตัวเดียวเน้นตัวเดียวป่ะพ่อ
ตัวเดียวเลย
อ๋อค่ะ
สูตร ไม่ใช่พูดสูตรเรียก สูตรเรียก เฮ็ดทำไม <laughs> มันมั่วโพด ผลเนาะ
ค่ะ
นี่นะวิ่งแปด วิ่งแปด จับคู่ ไม่นี่81 85 86 82นี่แหละ
ค่ะ
กาถึงกัน <laughs> นี่บน
อันนี้เป็นบนแม่นบ่พ่อ
นี่บน
อ๋อบนของพ่อเซียนเงียบมี81 85 86 82ค่ะ พ่อเน้นเป็นตัวใดค่ะนี่บนค่ะ
มัก86
มัก86เนาะค่ะเนาะ
มัก86
พ่อเน้นไปที่86 81 85 86 82พ่อเน้นไปที่86
นี่ว่า ล่างนี่มันล่าง
ค่ะ
ที่ตัดออกไปเบิ่งเนาะ
ค่ะ
17 16โอ้16ต้น15
ค่ะ
อาทิตย์7ก็จะมี27 37สิตัดออก
ค่ะ
7
เอาตัด17 15
กับ5 เหลืออยู่3คู่คือ
ค่ะ
16
เหลือ16กับ27กับ37
ที่มากล่างมาก37กับ16นี่แหละ
อ๋อมัก37กับ16
นี่แหละ ตัวนี้
ล่างซึ่งพ่อตัดออกมาแล้วเนาะ
ตัดออกแล้ว
37
17มันกระดับ
ค่ะ
15มันบ่มาดอก
ค่ะ
นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ที่เห็น เรียกงวดเลย
ค่ะ
บนก็จะตัดอีกซ้ำ
ปุ่นอยากตัดอีกบ่พอ
จะตัด81เนี่ยทิม
อ๋ออยากตัด81ถิ่ม
มันเป็น ยังจัง8338มันเป็นเลขดังมันก็เป็นเลขดับแต่ว่าเจ้าคือมากแต่
ค่ะ
<laughs> โอ้ยมันขึ้นพากันหุ่มได้3883มันเนาะ
ค่ะ
นี่เนี่ย
ซึ่ง83ของพ่อเซียนเงียบนี่เป็นเลขดับ
เลขดับดิ
ค่ะ
ได้3883มันเนาะ
ค่ะ
นี่เนี่ย
ซึ่ง83ของพ่อเซียนเงียบนี่เป็นเลขดับ
เลขดับดิ
ค่ะ
มันมีสูตรดับอยู่
ค่ะ
นี่
เป็นเลข
ที่ตรงกันสิบ่ออกเลยเนี่ย
ค่ะ
ดับเบิดหกคู่เนี่ย
ค่ะ
มันมี50 40 83 92 96นี่71นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดับ
เดี๋ยวนะคะเลขดับของพ่อเซียนเงียบเลขดับ มีตัวใดได้ก่อนครับพ่อ
96
96
71
71
83
83
92
92
50เนาะหรือบ่
ไม่มีพ่อ50นำบ่ค่ะ
50
50
40
40
นี่ดับ
อ๋อเลขดับพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะ
บ่มาน้ำกัน
ไม่มาด้วยกัน
นี่แต่ก็จะก็หุ่มซื้อ8338
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย
เอา พอเซียนเงียบว่าเลข
แต่ว่าเรียกติดหนึ่งมันมักตัดออกมาแล้วมันเหลือ16
8 ค่ะ
15นี่ก็ตัดเนี่ย
ค่ะ
เหลือตัวเดียวเรียกติดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากกี่81ลงมาล่างเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ว่าตัดล่ะก็ตัด
ค่ะ
81
ค่ะซึ่งพ่อบอกว่าตัด81บ่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ว่าตัดแล้ว
ค่ะ
มันติดหนึ่งอยู่
ค่ะ
นี่แหละเรียก
สำหรับของเลขของพ่อเซียนเงียบเพิ่นกะบ่หลายคู่เด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เท่านี้แหละ
ซึ่งพ่อเพิ่นตัด เดี๋ยว
1 2 3 6คู่คือเก่าล่ะ
ค่ะ
งวดก่อนก็ให้ 6คู่แต่ว่ามันคนละอย่าง
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มันก็มีตัวเดียวกันหลายอยู่
ค่ะ
ซ้อนกัน นั่นก็มาแปดหลายแท้ อาจารย์นี่ก็ได้
ค่ะ
เรียกว่าแปดแล้วก็เฮ็ด สูตรแปด
สำหรับพ่อลงทุนไหวหรือยังคะพ่อ
ว่า
ยังบ่ลงทุนแม่นบ่คะ
มันลงทุนอยู่
ค่ะ
หมดก่อนบ่ลงอยู่นี่เก้าเกียร
ค่ะ
สูตรนี่แหละ
ค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเงียบเพิ่นกับ บ่หลายเม็ดค่ะพี่น้องค่ะ หนาลงทุนค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเงียบค่ะ
สูตรนี่มันจะออก
ค่ะ
ก็ออกใน08
ค่ะ
สูตรนี้นี่สูตรตามหลัก นี่เรียก71มันมี16
ค่ะ
18 17กระดับเนี่ย
ค่ะ
นี่สูตร ตั้งฟังเนี่ยมันก็เป็น38 37เนี่ย
ค่ะ
ตัด38ดอกเหลือ37 กับ27ยังอยู่นี่
ค่ะ
เท่านี้
สำหรับของพ่อเซียนเงียบเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC ท่านใดตามกะคือสิฮู้ฉายาพ่อเซียนเงียบเพิ่นอยู่เด้อค่ะพี่น้องถ้าพ่อเพิ่น เลขดับก็คือบ่มาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนเงียบค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งพ่อปล่อยแนวทางไปแล้วพ่อเซียนเงียบฝันนิมิตฝัน ฝันดีฝันหยังบ่คะพ่อคะ
โอ้ย ฝันเห็นค้างคาว <laughs> อิหยัง ฝันเห็นอีเกียไป
ค่ะ
อยู่สูงทีนี่
ค่ะ เลขสิบ่มาสูงมาบนบ่ซั่นพ่อ
บ่แน่เลยเนี่ยเลข
ค่ะ
ฝันว่ายิงแล้วตกลงมาบ่เห็นจักตัวนะ
อ๋อ
แสดงว่าเลขอยู่สูง
ค่ะ
ฝันเห็นอีเกียอยู่
ค่ะ
อยู่ต้นเฝ้านะ ยิงแล้วตกลงมาบ่เห็นบ่ตายแสดงว่าอยู่สูง
ค่ะ
เลข
เลขพ่อเซียนเงียบอยู่สูงกะหลัก 8 เนาะพ่อเนาะกะสูงเนาะค่ะเนาะ
หลัก เก้ามันดับแล้วล่ะเก้า
พ่อฝันว่ายิงอีเกียอยู่สูงนั่น กะสิบ่เข้าแนวทางของพ่ออยู่บ่ค่ะ 85 86 นี่
บ่แน่แล้วเนี่ย
แม่นบ่คะพ่อ
มักอยู่ดิ
ค่ะ <laughs> ปืนกับ 8 นะพ่อเนาะ
เออ ปืนกับ 8
พ่อก็นำ 5 นำ 6
บ่แน่นี่ต้องเจอคู่หนึ่งแหละในใจเด้นี่
ค่ะ
มันคือชนกันหลายเด้อาจารย์นี่ก็ได้ 8 นี่ แต่ว่าเขาเจ้าก็มัก 83 หมดละ หางบ่เอา
ค่ะ
ซื้อ 83 มันเลขดับเนาะ แต่ว่ามันบ่มาจักเทื่อนะนี่
ค่ะ
83 38 คือว่ากันมักแต่มัก 37 นี่แหล้ว
ค่ะ
73 นี่ แต่เบิ่งได้บ่ออก <laughs> คือว่ากันเนาะ
ค่ะ
ว่ามันดังตัวใดว่า 58 59 บ่ขายเนาะ
ค่ะ
57 นี่ อั้นบ่ ได้สบายเพิ่นว่า
ค่ะ
<laughs> เจ้ามือ พอใกล้เคียง
ค่ะ
เฮ้ย ได้
ค่ะ นี่กับแนวทางจากเซียนเงียบก็ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวแอดจะจึ้งตัวเลขให้เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ บนเด่นที่ 86 ล่างเด่นที่ 37 16 นะคะ เลขดับก็ 967183925040 นะคะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คันมักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า